ครับสวัสดีครับผมอยู่ที่โป่งน้ำร้อนท่าปายนะครับผม นะครับโป่งน้ำร้อนแห่งนี้เป็น โป่งน้ำร้อนที่ถูกค้นพบโดยชาวบ้านนะครับซึ่งมา ทำเหมืองแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับ ตั้งแต่ สมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วนะครับญี่ปุ่นตรงนี้เคยใช้เป็น ค่ายทหารของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับหลังจากที่ สิ้นสงครามโลกนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นบริเวณทางเข้านะครับ บ่อน้ำร้อนครับ ที่ปายครับผมด้านหน้านี้นะครับได้ยินเสียงแล้วครับ ด้านข้าง ระหว่างทางเดินมาก็จะมีเนี่ยครับลำธาร ซึ่งไหลมาจาก โป่งน้ำร้อนนะครับ โอ้ น่าลงเล่นน้ำครับ นี่นะครับ โป่งน้ำร้อนที่นี่ก็จะแบ่งเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยนะครับผมทำเป็นชั้นลดหลั่นกันลงมานะครับ ข้างบนนั้นก็นู่นครับ เห็นไอน้ำขึ้นมานะครับ ก็จะแบ่งตรงนี้ครับเป็นที่อาบน้ำแร่ครับ